สวัสดีค่ะ นกแก้วแปดแปดนกเทนมัสปา and Eyebrow Beauty นะคะ คุยเรื่องเวชสำอางฟีโอน่ามานะคะ หลายหลายหลายเคสแล้วแต่ว่าไม่เคยคุยแยกเป็นประเภทให้นะคะ รักษาผิวหน้ามันเป็นสิวหนอง เป็นสิวเสี้ยนใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ ทีนี้วันนี้มาถึงอ่าใน part นี้เป็นบำรุงผิวแห้ง แล้วก็ร่องลึกนะคะ ที่แบบเป็นรอยแผลสิวหรืออะไรผิวแห้งร่องลึก อันนี้จะเป็นชุดทั้งบำรุงทั้งรักษาในด้วยกันนะคะเป็นทั้งหมด ห้า ตัวค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ บาทค่ะ ทั้งเซ็ตเลยนะคะ นี่นะคะ มีวิธีการดูแลรักษาบอกละเอียดนะคะคลึงกี่นาทีนวดกี่นาทีนะคะ รักษาอะไรยังไงนะคะ ละเอียดยิบเลยนะคะ ถ้าสนใจอยากจะรู้ข้อมูลเหล่านี้นะคะ เข้าไปดูในเว็บไซต์ของอาจารย์นกแก้วได้นะคะ ดับเบิลยู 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 นะคะ นกแก้วแปดแปดแปด eyebrow dot com นะคะกิ๊กกันเข้าคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าอยากหน้าสวยไร้สิวนะคะ ปิ๊งปังเลยนะคะ คุยกับเวชสำอางฟีโอน่าได้นะคะ ไม่ว่าตัว search เข้าไปในเวชสำอางฟีโอน่าเองก็ได้ หรือเข้ามาหาอาจารย์นกแก้วก็ได้นะคะ โทรเข้ามาคุยกันได้ที่เบอร์โทร ศูนย์เก้าสี่ นะคะ สองห้าเก้า สองเก้าเก้าสอง อีกครั้งนะคะ ศูนย์เก้าสี่ สองห้าเก้า สองเก้าเก้าสอง วันนี้นกแก้วฝากฟีโอน่าไว้ในใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ